ปลูกข้าวกลายเป็นหญ้า อนิจจาชาวนาไทย ปลูกข้าวหอมปทุม ข้าวกลายพันธุ์เป็นหญ้า ไม่มีปัญญาแก้ไขต้องปล่อยทิ้งทั้งแปลง
โอ้ดูครับนาข้างๆป้า ครับนี่ครับให้เห็น โอ้โหนี่ครับ แปลงข้างๆนี่มันยังไงครับเนี่ย มันมีรวงข้าวขึ้นมาบ้างไหมเนี่ย ตายนะครับขาดทุนแล้วงานนี้ โอ้นี่เขาไม่ได้ปลูกหญ้านะครับเขาปลูกข้าว แต่ว่าหญ้ามันเยอะ โอ้พี่น้องเอ้ย ถ้าได้ตอนศาสตร์เนาะ นี่ครับอะไรเนี่ยมันดงอะไรเนี่ย โอ้นี่นาข้าวเหรอเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นนาข้าวแล้วเนี่ย โอ้ตาย ไม่อยากจะเชื่อเลยนะเนี่ยว่าข้าว มันไม่ใช่ข้าวครับเนี่ยเมื่อก่อนป้าก็เป็นอย่างนี้แหละครับ โอ้โหข้าวดีดต้มทุ่งนาครับ นี่คือหอมปทุม ป้าบอกว่าจะไปถ่ายของเขาออก YouTube <laughs> กลัวว่าเขาจะว่า นาข้างๆกันครับพี่น้องครับ ไม่กล้าถ่ายใกล้ๆกลัวเขาจะว่าเจ้าของเขาอยู่แถวนี้เปล่า ดูครับพี่น้องโอ้ยข้าวดีดเต็มไปหมดเลย ทั้งหญ้าทั้งข้าวดีดครับพี่น้องครับ มันจะได้ข้าวไหมเนี่ยไม่ได้ หอมปทุมเขาไม่เชื่อเราเนาะ ก็ต้องปล่อยเข้าไป โอ้